มาครับพี่น้องครับ นี่คือลูกปลาลูกคอกครับพี่น้องครับ
ปลาลูกคอกบ่ได้เอาได้จ้าเด้อโลละ200จ้า
โลละ200
บาทเดียว
บาทเดียวบาทเดียวบาทเดียว
เสียนปลาลูกคอกก็มีจังว่า
อันนี้คือเซียนปลาลูกคอกโดยตรง
เดินไป
มาเด้อพี่น้อง มา
พี่น้องกินข้าวแซ่บๆ
กินของแซ่บๆกับสาวสาวไอ้แขวงหัวพัน มีแต่แนวแซ่บครับ นี่กะ ต้มหน่อไม้อันนี้ก็ตำบักฮวง ส่วนนี้ก็เป็นบักหอย
หอยแขก
บักหอยยายแขก อันนี้ก็ต้มไก่ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีหยังก่อนนี่ลาบไก่อันนั้น อันนี้ลาบหมูบ่ลาบหมู อันนี้เป็นไอ้พะโล้ อันนี้ก็เป็นไอ้ผัด ไอ้หมูสามชั้นใส่ผักบุ้ง บักหอยได้มาแต่ไสล่ะหำแรง ได้มาใส่บักหอยนี่
ผมเอาครับ
ผมเอาไปงุ้มกับผู้ใด แม่นี่ไหวยัน มันไปงุ้มกับไอ้แขกปะ
บ่แล้ว
เนี่ยคือว่าไปงุ้มกับไอ้แขก
แต่มือมาที่แรก
โอ้งุ้มต้องมาที่แรก
บ่เว้าดอกงุ้มกับเพน
ว่าเว้า แซ่บบ่แขกนะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แต่ตำบักหุ่งแต่อันนี้บ่แซ่บ
ดีบ่แซ่บดิ เอาคือบ่แซ่บหัวเอาของ
มันขิว
คิว
เลือดต้นหลวนบ่
คิว
พูดถึงผม
มาเด้อพี่น้องครับซุ่มกันกินข้าวมื้อนี้เขาเอิ้นซุ่มกันกินข้าวครับแอดดี้เพิ่นไปหาบักหอยมากับไอ้แขกนะครับ หาบักหอยมา ส่วน นางไอ้สุกนี่เพิ่นกลับไปเอาหน่อไม้มาตั้งแต่ไอ้หัวพัน
ต้มไก่น่ะเอามาแต่หัวพัน
บ่ต้มไก่ต้มไก่มีแต่ใบมะขาม
หมอมาแต่ไสหยะตัว บ้านน้องหวาน
คือว่ามาบ้านน้องหวานมาเนี่ย
บ้านน้องหวานอะไรดิ ลาบหมู
ลาบหมูโอ้บ้านน้องหวานลาบหมู
บ้านน้องโปกนี่
หักวง
บ้านน้องโปก
เอาพี่น้องครับข้าจะทายสิบ่ได้กินเอ้ากูอยากไปใส่วะ ไปใส่กูอยาก เอาเป็นกินส่วนตัววะ
เพื่อนโต
กินส่วนตัวปันแห้งๆ เอามานั่งนี่ไหม
นั่งในหมอนี่เป็นหยัง
มึงมานั่งนี่ไหมนั่งใกล้ๆสุกนี่ไหม
นั่งในกระมัง
ยังเกาะ มึงไหวเกาะหัน
พากันแดก
ปาดสุกตัวมักลงอยู่บ่คำเว้าแบบนี้พากันซี่แตกแล้วบ่นะ
กับบ่ป้านได้แล้วเนาะ
โอ้
ลึงแล้ว
ลึงแล้ว
มันลึงละ
เอาซี่แตกกันหามึงวางสิ โอ้
เอาแดกกระแดกสิ